สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเจอกันทุกวันอังคารนะคะ เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยกับคลิปอัปเดตพลังงานความรักที่ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็คลิปนี้ดูได้ทุกราศีเลย เป็นพลังงานรวมที่เรียกว่า Collective นั่นเองนะคะ ดังนั้นไม่มีกองให้เลือกเพราะไม่ใช่ pick a card เนาะเอาเป็นว่าสถานการณ์ตรงเอาไปปรับใช้ได้เลย แต่ก็อย่าลืมว่ามันคือดวงร่วม สถานการณ์มันตรงตรงจริงๆ แต่ผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากจะทราบผลลัพธ์ที่ชัดเจนแม่นยำรบกวนมาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่า เพราะว่าอย่างนี้มันคือพลังงานรวมต่อให้สถานการณ์ตรงบางที มันจะผิดเพี้ยนไปตรงตอนจบนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตาม อย่าลืมนะ ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราเราไม่อ่านเอาใจใครไพ่ออกมาแบบไหนก็เป็นแบบนั้น ถ้ามันไม่ดีมีอะไรตักเตือนก็จะได้รีบตักเตือนจะได้แก้ไขทันนะคะ ดีกว่ามานั่งพูดแบบโอ้โหทุกอย่างดี perfect ไปหมดเลย แล้วคุณก็ติดค้างอยู่ในโลกของความฝัน ซึ่งไม่มีวันเป็นจริงนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นถ้าชอบการอ่านสไตล์นี้นะคะ ตรงไปตรงมาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาให้จนจบ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยว่าวันนี้คลิปนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ค่ะ มา เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานกันคลิปนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานแปลกประหลาดมา3คลิปแล้ว คอยดูคลิปนี้จะแปลกต่อหรือเปล่านะคะ อ้าว ลองดู มา โอ้ The Empress Upright <laughs> โอ้ย อะไรก็ไม่รู้แอบหาบางที อ้าว อะไรต่อ Two of Pentacles Reverse ชีวิตไม่ติดขัดแล้วหรอ เป็นไปได้หรอคะ ใช่หรอ Judgment Reverse ค่ะ Ace of Swords Reverse คนคนนี้มีความลับที่อยากจะเปิดเผยให้คุณทราบนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าคือความลับเรื่องอะไร The Wheel of Fortune Reverse ตอบไม่ได้เลยว่าอะไรคือความลับของเขา The Magician Reverse แต่ไว้ใจไม่ได้นะ ดูซิกแซกเก่งคนนี้ แอบอันตรายนิดนึงนะคะ ซิกแซก ซิกแซก Five of Swords Reverse นั่น นั่น พลังงานดูแปลก แอบมีอะไรซ่อนไว้แน่ๆเลย Prince of Wands ก็คือ Knight of Wands นะคะ ใบนี้ อีก2ใบ โอ้ เอา แล้วก็ Page of Swords upright คุณจ๋าเขาแอบสอดส่องชีวิตคุณอยู่นะ เราจะบอกไว้ก่อนเลย อ่ะ Queen of Wands upright ดูสิพลังงานคุณเป็นอย่างไรวันนี้ โอเค Ace of Swords upright โอเค Three of Cups reverse อ่ะ เราจะบอกว่าพลังงานมันจะเปลี่ยนไปตลอดเนาะ อย่างที่บอก เพิ่งอธิบายไปคลิปที่แล้วคิดว่าน่าจะจำกันได้แหละว่ามันเปลี่ยนไปจากปัจจัยอะไรได้บ้าง ดังนั้นพลังงานของคุณในอาทิตย์นี้ก็คือว่าคุณค่อนข้างปิดกั้นตัวเองจากเรื่องการกลับมาของเขาพอสมควร อารมณ์เหมือนประมาณว่า แบ่งรับแบ่งสู้ในใจเลยอ่ะกลับมาจะเป็นเหมือนเดิมไหม ถ้ากลับมามันไม่ดีกว่าเดิมจะกลับมาทำไม นู่นนี่นั่นประมาณนี้ แล้วมันทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าเกิดความต่อต้าน ต่อต้านยังไง ต่อต้านสมมุตินะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเนาะว่าถ้าเขาส่งข้อความมา คุณอาจจะคิดหนักแล้วว่าคุณจะตอบไปดีหรือไม่ตอบดีหรือจะยังไงต่อ เพราะคุณไม่อยากกลับไปอยู่ในสภาวะที่ต้องมานั่งกังวลว่าเขาจะคุยกับคุณต่อไหม เขาจะชัดเจนไหม เขาจะนู่นจะนี่ไหมด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง มันไม่เชิงว่าคุณกลัวนะ แต่คุณรู้สึกไม่ไว้ใจมากกว่า กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้น พลังงานของคุณในวันนี้ย้อนกลับไปที่จุดตรงที่ว่า อย่าเลย อย่าพึ่งเลย นึกออกไหมเหมือน2อาทิตย์ที่แล้วที่พลังงานค่อนข้างออกมาดี แต่ว่า ออกแนวรูปแบบที่เฮ้ยอย่าเลย ถ้าจะกลับมาตอนนี้อย่าพึ่งเลย มันเหมือนคุณไม่พร้อมด้วยนะคะ ดังนั้นพลังงานคุณรวมๆในวันนี้เลยก็คือแลดูคุณไม่พร้อมมากกว่าแต่ถามว่าเขาพร้อมไหม มันมีไพ่ take action ค่อนข้างเยอะ เขาพร้อมนะ เขาพร้อมแต่ไม่ได้พร้อมที่จะมาเปิดใจบอกกับคุณหลายๆอย่างที่คุณควรจะรู้ ดังนั้นเลยเราถึงบอกว่าคนคนนี้ยังแอบมีความลับกับคุณอยู่ ความลับที่ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรประมาณนั้นมากกว่าที่คนคนนี้อาจจะคิดไปว่า เอ้ยเนี่ยเราเกิดมาเพื่อคู่กันนะนู่นนี่นั่น อันนี้เราแค่ อ่านตามที่ไพ่ออกมานะ ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยพลังงานของเขาในตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเยอะนะ แต่ยังไม่ค่อยมีความ balance เหมือนเดิม ความสมดุลในชีวิตของคนคนนี้ เอาจริงๆตั้งแต่ทำคลิปมาเป็นร้อยละ ไม่เคยสมดุลเลย <laughs> พลังงานเขาไม่เคยสมดุลเลย ไม่มากไปก็น้อยไปตลอด สำหรับวันนี้ก็คือเขาค่อนข้างมี power มาก และเอาตรงๆเลยก็คือค่อนข้างมั่นหน้ามั่นโหนกมากว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามถ้าเขากลับมาหาคุณ คุณก็จะยังแบบว่า กลับมาเลยค่ะที่รัก คิดถึงจังเลยจุ๊บจุ๊บประมาณนี้นึกออกไหมเอ่ย ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง เพราะพลังงานคุณบอกว่า อย่า no อย่าเพิ่งมาตอนนี้ อยู่ตรงนั้นก่อนแก อย่าเพิ่งมาบอย บอยอยู่ตรงนั้นก่อนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง เขามั่นหน้ามั่นโหนกไปนิดหนึ่งนึกออกไหม ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากให้เขากลับมา แต่คุณมีความรู้สึกว่าถ้ากลับมาแล้วเป็นเหมือนเดิม อย่ามาดีกว่า เพราะมันทำให้ฉันเหนื่อย แต่ถ้าถามว่ากลับมาจะเป็นเหมือนเดิมไหมยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ค่ะ <laughs> แล้วก็ยังปากมากเหมือนเดิมเลย อาจจะมาเพื่อเมาส์มอยใครสักคนหนึ่ง เพราะดูลักษณะเป็นคนที่ชอบเมาส์มอย เหมือนเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างนะ สิ่งที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นคือเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเรื่องใด ๆก็ตาม หรือถ้าไม่ได้ทะเลาะกันเขาไม่อยากทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาเองมีอะไรซ่อนอยู่ ทั้งที่เขามีอะไรซ่อนอยู่ ดังนั้นเลยเราแอบสอดรู้สอดเห็นกันไหมว่า อะไรที่เขาซ่อนอยู่มาแอบดูกันดีกว่า เราอยากรู้มากเลยนะคะ ดูสิ โอ้ Five of Cups โอเค เข้าใจแล้ว สิ่งที่เขาซ่อนอยู่ก็คือเขาเสียดาย เสียดายว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำกับคุณมันไม่ค่อยโอเคนั่นแหละ เออเสียดายเรื่องอะไรหลักๆ ดูก่อนฮะ Queen of Cups เรื่องที่เขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของคุณ เอ้ยของเขาให้คุณรู้ ดังนั้นอ่ะ <laughs> มันเดี๋ยวนะมันเขากำลังทำให้เราสับสนว่า สิ่งที่เขาซ่อนไว้คือความรู้สึก และสิ่งที่เขาซ่อนในความรู้สึกก็คือความเสียดายว่าเขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของคุณให้รู้ เอ้ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณให้คุณรู้ ดังนั้นสิ่งที่เขาปิดบังไว้ก็คือความรู้สึกซ่อนความรู้สึกแล้วก็ซ่อนความรู้สึกแล้วก็ซ่อนความรู้สึกอีกต่อหนึ่งนึกออกไหมเอ่ย คนคนนี้นะเราจะบอกว่ามีความซับซ้อนในตัวเองสูงมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมีมนุษย์คนไหนหรอก ที่สิ่งที่เขาปิดบังไว้คือความรู้สึก แล้วก็ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึกนึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นคุณฟังแล้วคุณจะงง เพราะเราเองเราก็งง แต่คิดว่าคุยไปคุยมาน่าจะไม่งงแล้ว เพราะอารมณ์เหมือนแบบที่ซ่อนไว้ความรู้สึกนั่นแหละ พอเถอะอย่าอธิบายต่อยิ่งอธิบายยิ่งยิ่งเครียดใช่ไหมดังนั้น เนี่ยคือเขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้เดี๋ยวนะปวดหัวกับพลังงานนี้จังเลย แต่ก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกว่า เดี๋ยวเขาคุยดีกับคุณแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณก็กลับมานะคะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าจีบกันเธอปูเป้เป็นไงบ้างจ้าที่รักจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วเดี๋ยวคุณก็จะกลับมาอย่างรวดเร็วมากดังนั้นนะคะ อย่าทำให้มันง่ายเหมือนที่เขาคิดเพราะเท่าที่ดูแล้วก็คือว่า เอาจริง ๆ คนคนนี้แอบหลงตัวเองนิดนึงแหละ ว่ายังไงยังไงคุณก็จะไม่มีทางไปจากเขา ในขณะที่เขาไม่รู้เลยว่าพลังงานคุณในวันนี้คือแกอย่าเพิ่งมา ฉันยังไม่พร้อม เพราะแกน่าจะเป็นเหมือนเดิมแล้วฉันก็ไม่พร้อมที่จะไปต้องเจอเผชิญปัญหาเดิมๆที่มันเคยเป็นเช่น แกซกมกเอยแกขี้โกหกเอยแกนู่นแกนี่แกนั่นนึกออกไหมคะ ดังนั้นคนคนนี้เราอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่ามันอาจจะมีบ้างที่เขาพูดไม่จริงกับคุณในบางเรื่อง เราไม่ใช้คำว่าโกหกนะ เพราะมันดูรุนแรงไป เราจะขอใช้คำว่าบางอย่างที่เขาพูดมามันอาจจะไม่จริง อาจจะในอยู่ในรูปแบบที่ว่าพูดให้คุณสบายใจ หรือพูดให้ตัวเขาเองสบายใจ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความจริง100%แต่ถามว่าดูมีพิษมีภัยกับมนุษย์ไหมไม่มี แต่ในเร็วๆนี้นะคะ ในบางกรณีจริง ๆ คนคนนี้จะ take action โดยการส่งข้อความมาจีบคุณ อาจจะส่งเป็นเพลงหรืออะไรมาก็ตามที่เขาคิดว่ามันสะดวกใจที่สุดสำหรับเขา แต่มาแน่ๆ มาแน่ๆ ย้ำเลยว่ามาจริง ๆ แต่ก็อย่าลืมนะว่ามันเป็นดวงรวมมันอาจจะไม่ได้สำหรับทุกคนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมดีกว่า มีอะไรบ้าง Five of Wands Reverse แล้วก็ Five of Swords Reverse บองดังนั้นนะคะ คนคนนี้ จุดประสงค์หลักของคลิปนี้เลยก็คือสิ่งที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นคือเอาหนึ่งเลยเขาไม่อยากโกหกคุณ อันดับที่สองเขาไม่อยากหาเรื่องทะเลาะ ดังนั้นเราไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้ไหมแต่พลังงานคุณคือกลัวมาก กลัวว่ามันกลับมาจะเป็นเหมือนเดิม กลัวว่ากลับมาแล้วก็จะมีแต่เรื่องโกหกแบบเดิมๆ เพราะว่าไพ่ The Magician ยังกลับหัวอยู่เลย ดังนั้นมันก็ยังมีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนคนนี้ยังจะไม่พูดความจริงเพราะอะไร เพราะไพ่ที่เป็นความลับก็ยังกลับหัวกลับหางอยู่ ดังนั้นหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างดูยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราไม่ได้แช่งหรืออะไรนะ เราคิดว่าพลังงานคุณอ่ะ คุณยังไม่อยากยังไม่พร้อมที่จะให้เขากลับมาคุยในตอนนี้ ดังนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกที่ว่าอ่ะถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าเขายังไม่กลับมา แต่อย่างที่บอก มีบางกรณีมีบางคนจริง ๆนะคะ ที่เขาจะ ส่งข้อความหาคุณในรูปแบบที่จีบๆกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเช่นแบบ อาจจะมีบวกเป็นเรื่อง 18 บวกนิดหน่อย ยังไม่ได้เป็นอะไรที่มันจับต้องได้หรือว่าเป็นจริงเป็นจัง นะคะ ลองดูเนาะ แต่ดูแล้วมัน ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเอาจริงๆ อ่ะ The Star Upright แต่ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะ มันจะมีจุดเปลี่ยนของมันในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่นะคะ โอ้ Ten of Cups เลยใช้ได้อยู่ อ่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นดวงรวม อาจจะเป็นบางคนจริงๆ ที่คุณจะได้ข้อความจากคนคนนี้แล้ว จะสามารถคุยกันต่อยอดจนกระทั่งมันเกิดความชัดเจนขึ้นในวันหนึ่งนะคะ เป็นไปได้สูงมาก หรือถ้ามันยังไม่ได้ชัดเจนเร็วๆนี้ มันก็มีความเป็นไปได้มากว่าถ้าเขาเปิดใจคุยกับคุณมากกว่านี้อะไรๆมันจะดีขึ้นตามลำดับด้วย อย่างน้อยๆเขาจะไม่ต้องมานั่ง หนักอกหนักใจอยู่กับตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำลงไปคือมันเป็นการโกหกนะมันคือการปิดบังคุณต่างๆนานา เพราะว่า ดูไปแล้วเขาเองเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกสบายใจสักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าจะให้เขาเปิดอกเปิดใจคุยกับคุณเลยก็คงยังไม่ได้อีกอยู่ดี ด้วยความที่ว่ากลัวว่าถ้าบอกไปแล้วจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนั่นแหละ ซึ่งในบางกรณีอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ อาจจะมากกว่าการเรื่องความรู้สึกอาจจะเป็นแบบมือที่สามหรืออะไรก็ตามที่มันจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้นั่นเอง เพราะตอนนี้มันเหมือนกับเขายังไม่ได้พร้อมที่จะบอกคุณจริง ๆ ว่าไอ้ช่วงเวลาที่มันหายไป ขาดหายไประหว่างคุณกับเขาหรือช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน มันอาจจะมีอะไรที่มันคั่นอยู่ตรงกลางที่มันทำให้เกิดเหตุแบบนี้ก็เป็นได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวดูเพิ่มเติมสิSix of Swords Upright อีกสักใบหนึ่ง อันนี้ The High Priestess ค่ะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อีกว่า คนคนนี้ระหว่างที่คุยกับคุณอาจจะมีตัวเลือกอื่นๆในการพูดคุยกันแล้วดูใจกันไปด้วย แต่เราไม่ฟันธงนะ มันขึ้นมาลักษณะนี้ไม่ฟันธงเพราะอะไร เพราะว่า อย่างที่บอกมีหลายคนเข้ามาดูสถานการณ์มันไม่ได้เหมือนกันหมด มันจะกลายเป็นว่าเอาสรุปเขาไม่มีใครแล้วก็ไป เสียอกเสียใจหรือไม่ก็ ตัดสินใจผิดพลาดไปนึกออกไหมเอ่ยดังนั้นอ่านกลางๆว่าในบางกรณีจริงๆ สิ่งที่คั่นอยู่ตรงกลางก็คือตัวเลือกอื่นๆของเขาอาจจะเป็นผู้หญิงคนอื่นผู้ชายคนอื่นอะไรแบบเนี้ยแล้วมีครั้งหนึ่งที่เขาเคยที่จะ move on จากคุณแล้วไปหาสิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้นอาจจะเป็นการงานก็ได้นะคะ เป็นสิ่งที่เขาเลือกแล้วเขาคิดว่ามันน่าจะไปได้สบายกว่าการที่เราต้องมาคบกันต่อ คุณอาจจะอยู่ห่างจากเขาแล้วมันเกิดการเดินทางเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันยากไปหมดดังนั้นเขาอาจจะไปเลือกอะไรที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงเยอะเหมือนเรานึกออกไหมเอ่ย อันนี้เป็นไปได้แล้วการกลับมาในครั้งนี้เพราะว่าอารมณ์เหมือนมันไปไม่ได้ หรือไปไม่รอดหรือ move on จากคุณไม่ได้ แล้วก็ต้องกลับมาใหม่นั่นเองเนาะ เป็นการอ่านที่ทำให้เราลำบากใจนะจริงๆเพราะมันออกไปเป็นได้หลายกรณีมากๆเลยนะ อ่ะ Queen of Swords upright การสื่อสารมาแล้วค่ะไวๆนี่แหละ อย่างที่บอกแต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะ และในบางคนอาจจะได้มีการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ไปใหม่ด้วย การเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ใหม่ ย้ำ ไม่ได้หมายถึงว่าสานต่อจากอันเดิมนะ คือเริ่มใหม่หมดเลย ประมาณว่าอ่ะเรามาเริ่มเรียนรู้กันใหม่ดีไหมอะไรประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวขอเก็บไพ่ตรงนี้แล้วมาดูไพ่ข้อความดีกว่า เพราะว่าหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมากินเวลากับไพ่ทาโร่มากจนเกินไปจนแบบไพ่ข้อความเหลือนิดเดียว เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะคะ ช่วงนี้เราก็จะทำคลิปติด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 กันเก็บไว้เยอะๆ เพราะว่าเราเป็นพวกอินดี้ผีเข้าผีออกบางวันอารมณ์ไม่ดีเราก็ไม่อยากอัดคลิป วันไหนอารมณ์ดีๆเราก็จะอัดเยอะๆเยอะๆเราจะได้มีไว้ดูกันยาวๆเนาะ ถ้ามันขาดไปช่วงที่เราอารมณ์ไม่โอเค <laughs> จะได้มีคลิปดูเยอะๆด้วยนะคะ มาดูซิว่าข้อความเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง แต่ที่แน่ๆนะ เขาจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ค่ะ เขาจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ อันนี้โอเคเขาบอกเขาร้องไห้ด้วยบางที อาจจะไม่ถึงกับร้องไห้ฟูมฟายนะแต่มีน้ำตา เวลาที่เขาละอายใจกับสิ่งที่เขาทำเนาะ โอเค มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในชีวิตเยอะแยะมากมายไปหมดด้วย นี่อะไรเอ่ย อุ้ยเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณสักทีหรอก อาจจะไม่มีวันดีพอเลยก็ได้ ดังนั้นลดความคาดหวังให้เขาไปเป็นตัวเขานั่นแหละ จะดีที่สุด อ่ะ แล้วเขาบอกเขาจะไม่มีวันกลับมา ดังนั้นมาดูกันว่าไอ้ไม่มีวันกลับมานี่หมายถึงอะไร เดี๋ยวค่อยมา clarify เนาะ มันดูย้อนแย้งกัน เขาไม่เชื่อตอนที่คุณบอกว่าคุณรักเขา คนคนนี้ดูยากมากๆ เพราะเราอย่างที่เราบอกมันหายากนะ คนที่จะมีความรักคือความรู้สึก แล้วก็ในความรู้สึกก็ยังซ่อนความรู้สึกซ่อนความรู้สึกเขาไว้อีกต่อนึง อารมณ์เหมือนเราฝันว่าเราฝันน่ะนึกออกปะ <laughs> มันดูเหมือนแบบเป็น infinity แบบไปเรื่อยๆเลยแบบโอ้จะไปจบตรงไหนก็ไม่รู้ โอเคเขาบอกว่าเขารักคนอื่นแล้วนะคะ เขาบอกเขาจะไม่มีวันกลับมาแล้วเขารักคนอื่นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน อันนี้เรารู้แล้วแหละว่าเราจะ clarify ยังไง แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะชดใช้คุณยังไงดี เขาไม่แน่ใจเลยว่าเขาเคยรักคุณจริงๆหรือเปล่า โอ้วันนี้เป็นไพ่ที่ออกมาออกแนวสองทางเลยนะ โอ้ แล้วเราสองคนก็เกิดมาเพื่ออยู่คู่กัน อ่ะ ตอนนี้เขามีปัญหาชีวิตมากมายที่เขาต้องไปสะสางนะคะ ดูเหมือนชีวิตเจออะไรที่มันมืดมนพอสมควร โอเค เราจะอ่าน part แรกให้ก่อน part แรกเลยก็คือคนคนนี้จะไม่มีทางกลับมาหาคุณจริงๆ เพราะเขาเลือกคนอื่นไปแล้ว เลือกคนอื่นเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยที่เราบอกว่าเขาอาจจะไปเลือกใครสักคนหนึ่งที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงเยอะเหมือนคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นรักทางไกล มันจะยิ่งยากไปอีก ดังนั้นเขาอาจจะเลือกคนที่อยู่ใกล้ๆเพราะว่ามันจะ manage ทุกสิ่งทุกอย่างจัดการได้ง่ายกว่า แล้วก็อันนี้ก็คือตัดไปในส่วนที่เขาไม่กลับมานะ ส่วนในส่วนที่ เมนหลักของไพ่ที่ออกมาเขาจะกลับมาสานความสัมพันธ์น่ะ เราจะบอกว่า เอาจริงๆ คนคนนี้น่าจะรู้สึกละอายใจจากสิ่งที่เขาทำกับคุณ หรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขาบอกเขาจะไม่กลับมาแล้วในมันอาจจะเป็นอดีตนึกออกไหมหรือมันอาจจะเป็นอนาคตสำหรับบางคนจริง ๆ ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกวันนี้ไพ่ออกมาแตกเป็นสองทาง จนเราเริ่มสับสนแล้วว่าจะอ่านยังไงดี เพราะมันเริ่มต้นจากความสับสนแรกเลยคือ สร้างความรู้สึกแล้วก็ในความรู้สึกในความรู้สึกอีกที พอมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บคนคนนี้ซับซ้อนมากๆ และเผลอๆอาจจะไม่ได้เป็นพลังงานเดียวอาจจะเป็น2พลังงานที่เข้ามาอยู่ในคลิปเดียวก็เป็นได้นะคะนึกออกไหมเอ่ยดังนั้นเลยตอนนี้สิ่งกลางๆที่เราอยากจะบอกคือ part แรกคือเขาไม่มาแล้วเขาเลือกคนอื่นไปแล้ว ส่วนอันที่สองก็คือเขามีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในชีวิตตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณสักทีดังนั้นก็มีส่วนเป็นไปได้มากว่าส่วนน้อยจริงๆที่เขาจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์และอีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเลือกที่จะไปอยู่กับคนหนึ่งที่มันเข้ากับเขาได้ง่ายกว่าอารมณ์อย่างเช่นอายุไล่เลี่ยกันอยู่ใกล้กันศาสนาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีความเป็นไปได้ เพราะมันเกิดความไม่มั่นใจในตัวเขาคือเขาไม่คิดว่าคุณจะรักเขาจริงๆและเขาเองเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเคยรักคุณจริงๆหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเขาก็คิดว่าบางทีนะเหมือนโลกจะสร้างให้เรามาสองคนอยู่ด้วยกัน ดังนั้นตอนนี้ถ้าถามเรานะ จากการที่เราเปิดไพ่มาทั้งหมดเราคิดว่าคนคนนี้ยังไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรมากกว่า เพราะดูสับสนมากเพราะว่าจะไปกับอีกคนนึงก็ยังห่วงคุณอยู่แต่ถ้าจะมาหาคุณเองก็ปัญหาเพียบเลยประมาณว่าอุปสรรค1,800,000อย่าง ดังนั้นเอาจริงๆนะสงสารคนดูคลิปนี้มาก เพราะว่าเข้ามาแทนที่จะได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันกลับ ต้องมานั่งสับสนกับความรู้สึกเขาว่าสรุปเขาจะเอายังไงความคิดเขาด้วยไอ้ความรู้สึกไม่เท่าไหร่แต่ความคิดนี่หนักเลยคือ อารมณ์เหมือนคนลังเลว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีแต่แสดงออกมาเหมือนตัวเองไม่ได้ลังเลอะไรเหมือนตัวเองพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างว่างั้น แอบเหนื่อยเลยแล้วก็ไม่รู้จะตั้งหัวข้อว่าอะไรดีที่มันไม่ขายฝัน เพราะเอาจริงๆนะถ้าจะทำคลิปขายฝันแล้วให้มันได้ยอดวิว 50,000 60,000 เป็นแสนเราทำได้นะ บวกกับเราทำงานด้าน online marketing ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ด้านเนี้ย มา 18 ปีเรารู้วิธีการโฆษณายังไงให้ช่องเราได้เป็นแสนๆคนดูคลิปเยอะๆแต่คุณมันเป็นบาปจริงๆเราทำเราไม่ได้มีการโปรโมทอะไรใดๆเลยแล้วคืออย่างที่บอกคือจะทำหัวข้อยังไงให้ดูไม่ขายฝัน เพราะสงสารคนดูมาก การที่ทำให้พวกคุณติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้มันจะมีวันเป็นจริงหรือเปล่ามันคือบาปจริงๆนะ เป็นคลิปที่ทำให้เราปวดหัวสรุปก็คือ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel ดีกว่าว่าเขาจะบอกอะไรดี มันแตกไปเป็นสองทางที่สุดขั้วกันเลยอะขั้วหนึ่งดีขั้วหนึ่งเลวไปเลยนึกออกไหมเอ่ยแต่ไม่ได้หมายถึงพลังงานมันเลวนะแต่หมายถึงว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันไม่ได้ดังใจเรานั่นแหละมันเลยเลว <laughs> ด่ามันซะเลยอะ chemistry เนี่ยเคมีมันไม่ได้สำหรับกรณีที่คนอยู่ไกลนะคะเคมีมันไม่ได้ไง นึกออกไหมคือคนเรามันต้องมีแบบ skinship อยู่ใกล้กัน intimacy อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ความแตกต่างทางวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาก็มีส่วน นี่แหละที่เรากลัวมากๆว่าเขาจะไปเลือกอะไรที่มันดูง่ายกว่าสำหรับเขาไง อ่ะแล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเขาจะไม่กลับมาแล้วนะคะให้อภัยเขาแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ว่าโอเคบางทีนะมนุษย์เราอะ เราต้องก้าวข้ามความที่เราชอบไปแต่เลือกอะไรที่มันเข้ากับเรามากที่สุดแล้วมันจะอยู่ได้ยาวที่สุด โอ้ เหนื่อยเลยวันนี้อ่านคลิปอ่านไพ่วันนี้แล้วเราไปต่อไม่เป็นจริงๆนะคะ เอาเป็นว่ากลางๆที่สุดก็คือ เขา ร้องไห้หรืออะไรก็ว่าไปนั่นแหละเพราะว่าดูเสียใจทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเลือกคุณหรือไม่เลือกคุณเขาก็เสียใจอยู่ดีนะคะโอเคเนาะวันนี้เอาเป็นว่าเข้าใจเราด้วยนะว่าไพ่มันออกมาแบบนี้แล้วเราไม่รู้มันจะเป็นยังไงจริงๆด้วยความที่อ่านกันสุดๆไม่เคยมีสคริปต์แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่รู้กันว่าเราเป็นพวกขายฝันไม่เป็นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น ทำใจเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย